พี่ไปเปล่า
ใช่ใช่พี่เตอร์ทางขวามือพี่
แม่งแย่งยากูไอ้ห่า
map ฟรี map ฟรี map
เฮ้ยทำไมมาหาผม
สวัสดีโปเต้ฆ่าเจสันยังสามตาติดครับ
ฆ่าได้สามตาติดครับ
ฆ่าสามตาติดแล้ว
เรียบร้อยครับผม
มันพูดอะไรวะกูไม่รู้เรื่องกับมันนะ
ฝรั่งเหรอ
เออ
โอ้ I have a few I have a few
เฮ้ยเอาเจ๊มันหวดกู
ฮะ
อีธานหวดกู
ได้เจอกัน
Fuck you
ได้มาดิ
Fuck you Fuck your mom
อยู่บ้านนี้
51
ไอสัตว์มาดิ
อยู่ไหน
มันอยู่บ้านผมอ่ะ
เฮ้ยอาวุธแตกช่วยกูด้วยอาวุธแตกห้องน้ำห้องน้ำชายหญิง spring water camp now now จะไปมาเอาพี่อาวุธพี่ตัวพี่หวดเบาพี่ตัวพี่หวดเบาระวังระวัง
ห้องน้ำ
เออมันจะตายแล้วไอสัตว์ไอเตอร์มาเตอร์ฆ่าแม่งดิกวนตีนกูอ่ะ
You want some
เอาดิเอาดิเจ๊ไปอาวุธไปผมเจ๊ไปเอ้ยไปหวดเจ๊ไปทำเชี่ยไอเตอร์เจ๊ไปทิ้งอาวุธผมดิเจ๊ไปเอายาไปเจ๊ไปไปเก็บยาไปนี่
คนนี้เหรอ
เออไอ้เชี่ยนั่นแหละอีธานไอ้สัตว์
แล้ว
นี่ไอ้สัตว์เออเออ
Fuck you
Fuck you อีธาน fuck you
Loser
เออสนใจเหรอฮะไม่รู้เรื่องแล้วเพื่อนโอนแล้วแหมแล้วเรียกเพื่อนมาเพื่อนมาอย่างเร็วเลยอะเรื่องการฆ่าเพื่อนนี่มาอย่างเร็วเลยนะเยี่ยมา regroup โคตรเร็ว regroup โคตรเร็ว
เป็นผ้าพันหัวเออ
อุ้ยอุ้ยหลุดหลุดหลุดเฮ้ยหล่ออ่ะตัวนี้หล่ออ่ะหล่อเหี้ยอะไรเลยสัตว์ไอ้เหี้ยกูหนีแล้วหล่อก็เหี้ยไรเตอร์ไอ้เหี้ยกูดูฝั่งซ้ายฝั่งเดียวอย่างหล่อเลยพอกูเดินไปดูใกล้ๆอย่างเหี้ยเลยไอ้เหี้ยอย่างกับฮิวบิลลี่ โอ้ my god โอ้ยโอ้ย
Fight, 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 fight,
Fight!
Fight!
You fight!
Fight!
No!
You fight!
You fight! You fight!
You fight!
โอ้ยโอ้ย
Ready to go. Car's ready to go. Come, come, you fight!
You fight! Man!
You fight! You fight!
You fight! You fight!
You fight!
You fight! จะไปขึ้นด้วยจะไปจะไปผมไปด้วย Wait me wait me wait me dude wait me wait me อีดอกยอดรถ
ไปไหนกันแล้วอ่ะ
killer หนีเดี๋ยวกูขับรถเดี๋ยวเจ๊เฮ้ยเดี๋ยวมึงล่อไว้เดี๋ยวมึงล่อไว้มึงล่อไว้เดี๋ยวกูจะขับรถพามันหนีเดี๋ยวกูพารถมัน
เอาดิ
เฟิร์สมึงก็ไปไล่เจ๊ดิเดี๋ยวกูจะขับลงน้ำ
มา
แล้วมึงค่อยลงลั่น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  แล้ว
Why?
มันขึ้นบกแล้วอี
ไอ้แจ๊ค
ไม่เป็นไรนี่
คุณเจมันไอ้นี่ได้แล้วเจ
แล้วไงไม่ตัดออก
ตายไหม
Jax, I'm so sorry.
มันเป็นแผนที่ข้าวางไว้
ดักปะเห็นเงา killer ปะ
เออเห็นเงาว่ะเฮ้ยทำไมไปอยู่ในนั้นได้อะ ทำไม killer เข้าไปอยู่ในนั้นได้อะ เตอร์ยืนดูก่อนดิเตอร์ ทำไม killer เข้าไปในนั้นได้วะ killer เข้าไปยืนในรถตำรวจเลยอะไปยืนทุบรถตำรวจอะ อย่างเหวอ
โอ้กำลังวิ่งไปพี่รอก่อน
มันอยู่แถวๆผมเนี่ยมันไล่
Thank God it actually fit.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พี่ขับมาตรงนี้เลยขับมาตรง
Yeah baby.
Oh yeah baby. Oh yeah yeah baby. Oh yeah. Oh
แจ็ค
Oh yeah. Oh yeah.
Oh yeah. Oh
Oh my god.
Oh yeah baby.
ครับผมไป
Oh my Oh god. ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ติดตามการถ่ายทอดสดได้ที่ TwitchTV นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับแล้วเจอกันคลิปหน้า